Blue Lock Neo Egoistic สองร้อยเก้าสิบ มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Blue Bad Boy หรือชื่อแปลไทยเลยคือ เด็กผู้ชายฟ้าเลว ก็คงประมาณว่าเด็กผู้ชายผมฟ้าเลวทรามอะไรประมาณนั้นมั้ง จริง ๆ แล้วความหมายมันน่าจะตีไปหาไกเซอร์นั่นแหละ โอเคนะฮะ ตัดภาพมาที่มังงะในตอนล่าสุด เมื่อตัวของลินสามารถตัดลูกส่งของไกเซอร์อย่างไกเซอร์ Impact Cross Magnum ได้ทำให้ฝั่งของ พี เอ็กซ์ จี ตอนนี้นะถึงกับตกใจ นานาเซที่ได้เห็นเนี่ยถึงกับตาค้าง ลินซัง ส่วนคาราสุตอนนี้เนี่ยก็ได้ยิ้ม นี่แกทำให้ฉันขนลุกเลยนะเนี่ยไอเวรและจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาปีศาจอย่างชิโดริวเซ ตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็ได้ยิ้มเช่นเดียวกัน เป็นการตอบโต้ที่ร้อนแรง จากนั้นบอลที่ลินสามารถตัดได้มันก็ได้ตกไปหาขาของชาว ตัวของชาวตอนนี้เนี่ยก็ได้ยิ้มเลย บทสรุปอันยิ่งใหญ่ของ พี เอ็กซ์ จี เรามาลุยกันเลย สิ้นคำพูดนั้นชาวเนี่ยก็ได้ง้างเท้าส่งลูก แล้วจากนั้นภาพของง้างก็ได้ตัดมาหาอิสงิตัวของอิสงิเนี่ยก็ได้ทำการวิเคราะห์ เวรเอ้ยการเล่นตะกี้ตัวเราข้ามไม่ถึงเลยจริงๆทำไมลินถึงสามารถหยุดเราได้ ไกเซอร์กับเรานะได้มีการเพิ่มศักยภาพของปฏิกิริยาเคมีเข้าด้วยกัน แต่แล้วทำไมตัวของลิน ขณะที่อิสงินั้นกำลังสับสนวินาทีนั้นเนี่ยลินก็ได้พูดมาด้านข้าง และจากนั้นเสียงลินเนี่ยก็ได้พูดออกมา ตัวฉันตามติดนายในระยะสี่เมตร และฉันก็ได้ทำการฝังทุกอย่างทั้งความสามารถทางกายภาพและศักยภาพนาย ลงมาในสมองฉันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดพิจารณาจากความสามารถของตัวนายกับฉัน แค่ระยะสี่เมตร ก็เพียงพอในการหยุดตัวนายแล้ว ที่ผ่านมาตัวฉันได้แค่รอจังหวะนั้นอยู่ จังหวะที่ตัวนายกับไอ้กุหลาบเน่านั่นดีดห่างออกจากกัน เพราะฉะนั้นแล้วตัวฉันเฝ้ารอช่วงเวลาที่มันร้อนแรงแบบนั้น จังหวะที่ตัวนายกับไอ้กุหลาบเน่านั่นพยายามเชื่อมต่อกันอีกครั้ง สิ้นสุดคำพูดนั้นอิสงิเนี่ยก็ได้กัดฟัน เวนเอ้ยลินในตอนนี้บ้าสุดๆไปแล้ว จากนั้นอิสงิเนี่ยก็เริ่มขวาดสายตา ตัวเขาตอนนี้เนี่ยกำลังเห็นพีจีส่งบอล ทำยังไงดี ตัวเราในตอนนี้ที่ควรทำเลยคือยังไง ถ้าเกิดหมอนี่พยายามติดตัวเราในระยะสี่เมตร ตัวเราควรพยายามในการวิ่งออกงั้นเหรอ ไม่สิถ้าเกิดตัวเราพยายามในการวิ่งออกห่างจากลิน กลับกลายเป็นว่าปฏิกิริยาของเรากับไกเซอร์เนี่ยก็ยิ่งห่างออกจากกัน ดังนั้นแล้วอิสรภาพของเราก็จะลดลงเช่นเดียวกัน การทำงานของเรากับไกเซอร์เนี่ยยิ่งแตกห่าง และถ้าเกิดเป็นแบบนั้น บาสาเหมือนเช่นที่ได้กำเนิดขึ้นมาใหม่ ต้องถูกลินทำลายอย่างย่อยยับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเราต้องพยายามในการหาแรงจูงใจใหม่ และต้องพยายามในการเปลี่ยนมัน ตัวเราในตอนนี้ ไม่สามารถถอยได้อีกต่อไปแล้ว ตัวเราต้องการดวลกับหมอนี่ ในระยะสี่เมตร สิ้นสุดการวิเคราะห์นั้นตัวของอิสงิเนี่ยก็เริ่มวิ่งอีกครั้ง ทำให้ลินที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้ขวาดสายตา เข้ามาเลย อิสงิทั้งความคิดแก อิสระของแก ความฝันต่างๆ ฉันจะทำลายมัน ฉันจะทำลายทุกอย่างของแกเอง แล้วจากนั้นตัวของลินกับอิสงิก็ได้วิ่งเบียดกัน และภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหา พี เอ็กซ์ จี ที่นะตอนนี้ พี เอ็กซ์ จี เนี่ยกำลังส่งลูก นานาเซเนี่ยก็ได้พยายามในการส่ง เอาเลย ลุยกันเลย และจากนั้นคาราสุที่รับมาเนี่ยก็ได้ส่งต่อทำให้เต็มที่ละไอซีตา แล้วจากนั้นซันดิสึเนี่ยก็ได้รับมาทะลวงไปให้เหมือนกับรถฟอร์มูล่าวันซะ แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาไลจิ เวนเนยเราหยุดไม่อยู่แล้ว ส่วนฮิโอริที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้สะบัดออกมาเช่นเดียวกัน บ้านะ หมอนั่นส่งไปถึงกลางสนามแล้ว และจากนั้นลูกบอลก็ได้ตกมาหาขาของชาวชีเวีย อ่ะงั้นทีนี้เรามาลุยกันเลยไหมลิน งั้นก็เริ่มจาก one shot killer pass หรือเราสามารถแปลไทยคำนี้ได้เลยคือ การจ่ายลูกสังหารในจังหวะเดียว แล้วจากนั้นลูกบอลเนี่ยก็ได้พุ่งไปหาลิน แต่ปรากฏว่าลูกบอลนั้นได้พุ่งเลยลิน คนที่ได้มารับเลยคือชิโดริวเซทำให้ชาวที่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมาอ่านี่เป็นเวลาของชิโดจังเหรอ ส่วนชิโดที่สามารถรับลูกได้นั้นก็ได้ตอบสนอง แม่นจัดเลย แต่แล้ววินาทีนั้นตรงหน้าของชิโดคิโอระเนี่ยก็ได้พุ่งมา มันยังไม่จบหรอกนะ ซึ่งในจังหวะเดียวกันคุนิอามิเนี่ยก็ได้พยายามเบียดชิโด งั้นตัวแกก็ลองยิงมันดู ทำให้ตัวของชิโดที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้ยิ้มใส่ เซอร์ไพรส์จัด ไอเวนฮีโร่จีนแดงทำให้ในตอนนี้ตัวของชิโดเนี่ยไร้ทางเลือก และจากนั้นตัวเขาก็ได้พูดออกมา ถึงแบบนั้นแล้วฉันเองก็เป็นพวกสวนกระแสเหมือนกันนั่นแหละ แล้วจากนั้นตัวเขาเนี่ยก็เลือกในการส่งบอล ทั้งที่ในความจริงแล้วชิโดแทบไม่ส่งบอลเลยด้วยซ้ำทำให้ตัวคิโอระที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้ตกใจ หมอนี่ไม่ยิง แต่เลือกในการส่งแทนงั้นเหรอ ส่วนคุนิอามิเองเนี่ยก็ได้ตกใจเช่นเดียวกัน ส่งไปหาลินเนี่ยนะ แล้วจากนั้นภาพของงะก็ได้ตัดมาหาลินที่ตัวของลินตอนนี้นั้นกำลังพยายามในการเบียดอิสงิ อิสงิ ถึงเวลาในการต่อสู้ของเราแล้ว ส่วนอิสงิที่เห็นแบบนั้นเนี่ยตัวเขาก็ได้คิดในใจ ตอนนี้พวกเรายังอยู่ห่างจากโกลสามสิบสามเมตร เพราะฉะนั้นแล้วด้วยระยะนี้ตัวของลินไม่สามารถยิงได้ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวเราทำให้แน่ใจว่าหมอนี่อยู่ห่าง เพราะว่าถ้าเกิดหมอนี่สามารถเข้าใกล้ประตูได้ การแข่งในครั้งนี้ก็จบ แล้วจากนั้นเสียงของชิโดเนี่ยก็ได้พูดออกมา เน่เลนส่งบอลมาให้ฉันเซ่อิสงิที่เห็นแบบนั้นเนี่ยตัวเขาก็ได้คิดในใจ ส่งงั้นเหรอ ไม่มีทางแน่ เพราะว่าลินไม่ได้ต้องการแบบนั้น สิ่งที่หมอนี่ต้องการก่อนจะยิงเลยคือ การทำลายเรา เพราะฉะนั้นแล้วหมอนี่มีทางส่งแน่ เพราะว่าตัวฉันเองก็เป็นหมากที่นายใช้ซ้ำไปซ้ำมา ดังนั้นแล้วมาตัดสินกันเลย เข้ามา แต่แล้วในจังหวะที่อิสงิกับลินนั้นกำลังดวลกันวินาทีนั้นเองที่ไกเซอร์เนี่ยก็ได้วิ่งตามมาทางอิสงิ เพราะฉะนั้นแล้วจุดนี้คือจุดที่ตัวแกต้องการยิงสินะ ไอสัตว์ร้าย ดังนั้นแล้วตัวฉันจะพุ่งไปถึงจุดนั้นเอง ในจังหวะเดียวกันอิสงิเนี่ยก็ได้ขวาดสายตาเห็นไกเซอร์ ขณะที่เขานั้นกำลังใช้ metavision ณวินาทีนี้ตัวนาย คือผู้เล่นที่สุดยอดที่สุดไกเซอร์ แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาลินที่เขานั้นกำลังอยู่ในโหมด berserk พวกแกนี่มันช่างอ่อนแอนะ เพราะว่าฉันกำลังรอ ความรุ่มร้อนขนาดนี้มาโดยตลอด สิ้นคำพูดนั้นตัวของลินเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าหาไกเซอร์ทำให้ตอนนี้ไกเซอร์เนี่ยก็ได้ตกใจ หมอนี่กำลังทำบ้าอะไร ซึ่งอิสงิที่เห็นแบบนั้นตัวเขาเนี่ยก็ได้ตาค้าง หมอนี่รู้ว่าเราจะร่วมมือกันในการหยุด แต่แล้วทำไมหมอนี่ถึงยังพุ่งหาไกเซอร์ ตัวเราเข้าใจแล้ว ลินในตอนนี้เองก็ต้องการทำลายไกเซอร์ไปด้วยเช่นเดียวกัน แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาลินอีกครั้งที่เขานั้นได้ใช้ไหล่ชนกับไหล่ไกเซอร์ แล้วจากนั้นเขาก็ได้คิดในใจ อิซางิ ฉันจะทำลายความร้อนที่สุดของแกเองโดยสิ่งที่เรียกว่าสุดยอดทิฏฐิของฉัน แล้วขณะที่ลินกับไกเซอร์นั้นกำลังชนไหล่กันเหมือนว่าตอนนี้นั้นด้วยแรงของลินเนี่ยทำให้ตัวของไกเซอร์นั้นเริ่มเอ็นเอียง แต่แล้วในจังหวะนั้นเสียงของไกเซอร์ก็ได้พูดออกมา ขอโทษด้วยสัตว์ร้าย แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องการปะทะทางกายภาพแล้วก็ตัวฉันไม่แพ้แน่ เพราะว่าฉันเข้าคอร์สนี้มาตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็กแล้ว และถึงแม้ร่างกายของไกเซอร์นั้นจะลอยจากการที่ลินชน แต่ว่าตัวของไกเซอร์นั้นก็ได้พยายามในการใช้มือจับร่างของลิน และตัวเขาเนี่ยก็ได้โน้มน้าวมาอีกครั้งทำให้ลินที่เห็นแบบนั้นตัวเขาเนี่ยก็ได้ตกใจ หมอนั่นกะพุ่งมาด้วยท่าทางแบบนั้นเนี่ยนะ แล้วจากนั้นตัวของไกเซอร์เนี่ยก็ได้เหวี่ยงสุดแรง ตัวฉันมันก็แค่เศษสวะที่ต้องพบเจอกับชีวิตที่เลวร้าย มากกว่ามนุษย์อย่างพวกแกไง สิ้นสุดความคิดนั้นไกเซอร์ที่ได้เหวี่ยงร่างมาอีกครั้งตัวเขาเนี่ยก็ได้ใช้เท้าเตะลูกบอลที่ลินได้เลี้ยงมาทิ้งไป และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาอิซางิไอหมอนี่มันเป็นเทพเจ้าหรือไง ไอเวนซูเปอร์สตาร์กุหลาบฟ้า และแล้วมังงะเรื่อง Blue Lock ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบ ก็ได้จบลงไป มังงะตอนนี้นะครับผมได้ทำการบ่นไปแล้วหนึ่งคลิปเต็มๆเลยนะครับผมในช่วงวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์นี่แหละ ผมพูดออกมาเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ยิงสักทีนะฮะมันดวลกันไปดวลกันมาอยู่นั่นแหละ คือเรารู้อยู่แล้วว่าลินเก่ง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าลินมันพยายามในการจะทำลายไกเซอร์ไว้แต่ว่าเหมือนลินเนี่ยเขาจะมีข้อมูลเกี่ยวกับอิซางิเนี่ยค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาถึงได้มั่นใจว่า สี่ เมตรเนี่ยกูจัดการมึงได้แน่นอน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเขาเนี่ยไม่รู้จักไกเซอร์ดีขนาดนั้น ว่าในความเป็นจริงแล้วตัวของไกเซอร์เนี่ยไม่ได้ด้อยขนาดนั้นนะ ดังนั้นแล้วการที่ลินกับไกเซอร์ดวลกันทางกายภาพเนี่ยอาจจะทำให้ลินเนี่ยพลาดท่าได้นิดหน่อย อย่างที่เราได้เห็นกันนะฮะในฉากซ้ายนั่นก็คือฉากที่ไกเซอร์นั้นสามารถเตะบอลจากลินทิ้งไปได้ และคราวนี้นะอาจจะเป็นการโต้กลับของแบสตาร์ดมิเชนคราวนี้เราต้องมารอดูกันนะฮะว่าจะสามารถโต้กลับได้จริงหรือไม่ หรือว่าการโต้กลับในครั้งนี้นั้นจะไม่ใช่การโต้กลับอย่างที่เราคิด และถ้ายังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคน donate ที่ donate มาด้วยนะครับผมในเดือนนี้มียอด donate ทั้งสิ้นนะฮะใน TipMe อยู่ที่ สามร้อยสามสิบเก้า นะฮะ แล้วก็มี Super Thanks อีกประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทนะครับผมก็ต้องขอบคุณคน donate ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใคร donate มาใน TipMe ผมก็สามารถขึ้นชื่อให้ได้นะฮะ ก็ต้องขอบคุณผู้ที่ไม่ต้องการระบุนามนะฮะ สนุกมากๆครับเพลินๆ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกันนะครับทำเป็นสองเรื่องแต่ก็ต้องขอบคุณมากนะฮะถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมมีไฟอยากทำงานอีกครั้งคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมใครชอบกดไลค์แชร์กดแชร์บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ